เอ็กต้าไว้เอ็กต้า เออเต้นไม่เหมือนของคนไทยจริง
ครับสำหรับเนื้อเพลงก็จะเป็นการชื่นชมธรรมชาติ ชื่นชมใน ความระลึกถึงผู้มีพระคุณเป็นหลักนะครับ ส่วนชาวพม่าในสิ่งที่ดีเขาก็คือ
เอ็กต้าก็เอ็กต้า
เขาจะ เป็นชาวพุทธ ที่แน่นอนนะครับยึดมั่นในศาสนาอย่าง เชื่อมั่น ตามหลักธรรมคำสอนนะฮะ สำหรับผ้าถุงที่เห็นยาวๆนะครับอยู่กลอมไปถึงข้อเท้า เขาเปรียบเสมือนว่า ผู้ที่รำนะครับกำลังลอยอยู่บนปุยเมฆนะฮะปุยฝ้าย เปรียบเสมือนกับอยู่บนสวงสวรรค์นะฮะ
ตัวอ่อน
ครับถ้าจะมอบรางวัลเป็นแรงใจกับ นักเต้นนะครับนักรำนะครับก็ไม่ขัดข้องนะครับนะ
เฉลี่ย
ครับสำหรับผู้ที่รำอยู่นี่นะครับ ชื่อว่าน้องเอนะฮะ น้องเอนี่แปลเป็นภาษาไทยแปลว่าน้องน้ำนะฮะ ครับ ครับผมเอแปลว่าน้ำครับ
เต้นไม่เหมือนคนไทยจริงๆพี่ รำคนละอย่างกับบ้านเราอ่ะ
ถ้าใครสนใจจะเรียนวิธีการรำพม่านะครับ เราให้พักที่นี่ต่อได้อีกอาทิตย์หนึ่งนะครับ น้องเอครับรับรางวัลข้างหน้านะฮะ
တပင်တရားတွေမဟုတ်ပါဘူး
สวยกว่าแม่หนูไม่มี
เต้นให้นาดูอีกรอบได้ปะ
น้าอยากดู
นี่สอน
สอนนาเต้นดีกว่า
เออสอนนาเต้นดีกว่า
ได้ไหมสอนได้ไหม
ข้างหลังพอไหมพี่ ข้างหลัง
ได้
พูดมาก
ได้ไหมสอนหน่อยได้ไหม
ตอนนี้กำลัง
ได้
คนแปลก
ลุก
คนแปลกหน้า
นะเกือบเต้นได้แล้วอ่ะที่ดูเมื่อกี้
ทำยังไงนะทำให้นะ
ไหนเต้นยังไงนะ
เอา
I can make your mind, tell you if I want, anytime, night or day. Only time is TV, I'm dreaming my life away. I need you so that I could die. I love you so, and that is why whenever I want you, all I have to do is dream. I can make your mind, tell you if I'm blind, anytime, night or day. Only trouble is she is and dreaming my life away. I need you so, and I could die. I love you so, and that is why whenever I want you, all I have to do is dream, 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 dream.
วันนี้ต้อง How Deep Is Your Love อีกเพลงหนึ่ง เย่
I know your life in the morning sun.
โอ้ Amazing amazing.
I feel you traveling in the brown and red. And the moment that you wander around me, I wanna feel you in my arms again. And you come to me on a summer breeze, keep me warm in your love, and you softly me. And it's me you need to show how deep is your love? Is your love, how deep is your love? I really need to love, 'cause we're living in the world of fools, breaking us down when they ought to let us be. We belong to you and me. I believe in you. You know the door to very soon. You are light in my deepest, darkest heart. You are the sun my phone. And you may not think how I care for you when you know down inside when I will do. When it's you need to show how deep is your love? Is your love, how deep is your love? I really need to love, 'cause we're living in a world of fools, breaking us down when they ought to let us be. We belong to you and me. Da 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 da. And you come to me on a summer breeze, keep me warm in your love, then you softly me. Then it's me you need to show how deep is your love? Is your love, I really need to love, 'cause we're living in a world of fools, Us down when they all you let us be. We belong to you and me. La, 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 la.
โอ้รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเอาอีกไหมครับโอ้ย
เดี๋ยวเป็นลม When it's come to love, there's no easy answer. Only you can say what you gonna do. I heard you on the phone. You took his number, said you were alone, that you call him soon. Isn't he the guy will let you cry with? Isn't he the one who made you blue? When you remember those nights in his arms, you know you got to make up your mind. Are you gonna stay with the one who loves you? Are you going back to the one who loved? Someone's gonna cry when I learn they lost you. Someone's gonna dance the star above.
เหมือนชีวิตผ่านผ่านคืนวันอันเปลี่ยวเหงา ตัวเป็นของเราใจของใคร มีชีวิตเพื่อสู้คืนวันโหรา คืนที่ตัวกับใจไม่ตรงกัน คืนนั้นคืนไหน ใจแพ้ตัวคืนละวันอันน่า กลัวตัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสี สีวิไล ผ่านลงทางไปไม่อยากยืน ไกลลิบโลกดังนกน้อยลิ้วลงลอยแรงลมโบกพออับชู ตกลงกลาง ทะเลใจ ทุกชีวิตดิ้นรนค้นหาแต่จุดหมาย ใจในร่างกายกลับไม่เจอ ทุกที่เกิดซ้ำเพราะใจนำพลังเพื่อ หาหัวใจเจอก็เป็นสุข
ก็จะรู้ว่าจูน
ไม่รู้รักอย่าง ฝันไม่ไกล บินไปตามทางหาตะวันที่เธอต้องการ ไม่มีชุดรักไม่มีเดือนแต่เรา เข้าใจ รักยังแสนหวานรักยังไม่เปลี่ยนเพียงคู่กัน ก่อนเคยคิดว่ารักต้องอยู่ ด้วยกันตลอดเติบโต จึงได้รู้ความจริง เพื่อฉันที่ใด หากรักทำร้ายตัวเอง
เรียนเป็นของเรา
ด้วยกันเพียงนิดเดียว ให้รักสายลมผ่าน วางลง แต่ที่วางตรงกลางไว้ก่อน เพื่อให้เราได้ตามหาฝัน ที่เราห่างไกล ความตั้งใจจะทำให้เราใกล้กัน กลับกลายเปลี่ยนเป็นพลัง
อะไรพี่
ทุกอย่าง เพื่อฉัน ที่ใด หากรักทำร้ายตัวเอง ทำร้ายตัวเอง ประโยชน์ที่ใด หากรักทำร้ายตัวเอง อาจเกิดเหตุการณ์ มีครั้งล้มลงเจ็บ ด้วยกัน เพียงนิดเดียว ให้รักเป็นสายลมผ่านระหว่างเรา ที่วางตรงกลางไว้คอยเพื่อให้เราได้ตาม
นี่โดนัทเขาจะขอร้องเพลงยาพิษ
ได้เลย
บอดี้สแลม
ใช่ป่ะ
แค่น้ำหยดน้อยหยดลงเบาๆที่พื้นหัวใจ ให้รักซึมซับลงไปประจำทุกวัน เสมอ รู้ว่ารักแต่อย่าใจร้อนเลยนะเธอ ใจที่สุดความรัก วันเวลาก็เพราะรักที่ได้จากเธอ น้อย และคอยดูแลให้รักงดงามหยดน้ำไม่นานจะเป็นดังธารน้ำเย็น สดใส
จำง่ายๆคือใช้พอเข้าใจ รู้ด้วยว่าความหมายของมันสำคัญแค่ไหน เจ็บช้ำปางตาย
มันลบอะไรกันแถวนี้วะ
ลุ่มหลงเสียใจ กับเธอ
เชื่อคำลวงสุดท้ายเสียใจ โลกความจริงเวียนวนหมุนไป โทษแม่ชวนใจต้องข้างใน เอะอะกลัวรัก
อันนี้ของใครอ่ะ ด้วยป่ะไม่เอาพี่เก่าไป
รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงนี่ของใคร
อ๋อเดี๋ยวมาร้องใหม่เดี๋ยวมาร้องใหม่
เหมือนมี คิดแล้วปลื้มแทบลืมพักผ่อน นอนก็นอนจนดึก พูดไม่ออก
ถูกใจคนแก่นะ
ไม่เคยรู้สึก อะไรอย่างนี้มาก่อน อยากจะนอนก็นอนไม่ไหวเพราะใจไม่ยอมนอน ภาพดีๆคอยหลอกหลอนนอนได้ยังไง อยู่ดีๆเธอก็ให้มาให้ความรักเรามาให้มาทั้งตัวและหมดหัวใจ เจอก็ไม่เต็มเป่าเจอก็ไม่เต็มใบเป็นไปได้ไงไม่อยากเชื่อเลย ที่แล้วเธอ เจอ หล่น จนงงไปหมด คิดดู ว่าคงต้องอด หมดทางจะรักเธอได้ ก็ไม่เคยจะมีความหวังไม่เคยได้เตรียมใจ จะทำตัวยังไงละทีนี้ จะตีหน้ายังไง อยู่ดีที่เธอก็ให้มาให้ความรักเรามาให้มาทั้งตัวและหมดหัวใจ เจอคนที่เต็มเป่าเจอคนที่เต็มใบเป็นไปได้ไงไม่อยากเชื่อเลย อยู่ดีที่เธอก็ให้มาให้ความรักเรามาให้มาทั้งตัวและหมดหัวใจ เจอคำที่เต็มเป่าเจอคำที่เต็มใบเป็นไปได้ไงไม่อยากเชื่อเลย แล้วเธอก็ให้มาให้ความรักเรามาให้มาทั้งตัวและหมดหัวใจ เจอคำที่เต็มเป่าเจอคำที่เต็มใบเป็นไปได้ไงไม่อยากเชื่อเลย
กำลังจะ ติดลบ
กำลังจะติดลบแล้ว
ใครจะ
ก็ดีเหมือนกัน
รับทราบโดยทั่วถึงกันนะคะ
ค่าไฟค่าที่นอนก็ไม่คิด
ค่ะก็เดี๋ยวมื้อนี้ ก็เอาที่เหลือนี่แหละค่ะ แล้วก็
กินให้พอแล้วหนึ่ง250สำหรับ10 คนได้ไหม
หรือว่ามื้อนี้ จ่ายกันเองแล้วเอา
ตอนนี้เสร็จเดี๋ยวจะไปกินข้าว
กระเป๋าของการ
ก็สั่งอาหารจานเดียว ซาลาเปากัน
เอาอย่างนี้ดีกว่า เอาต้มยำหรือแกงป่าก็ได้เอาแค่สองอย่างต้มจานจานจานแล้วไปกินท้องมากกินกับข้าว
เราอยากกินของใครของมัน
มันก็มีก็ถ้าเป็นของใครของมันก็เป็นพวกผัดกะเพราคะน้าหมูกรอบอะไรพวกเนี้ย
พี่อยากแนะนำ
ก็เอาอะไรอร่อยๆได้ค่ะ
ต้มยำอะไรดีอะครับ
ต้มยำอะไรอร่อย
อยากกินผัก
เพิ่มหรือเราจะแชร์กันจ่ายไปก่อนมื้อนี้อะไรเงี้ย
แล้วเมื่อกี้คุยกันว่าจะเก็บเพิ่มอีกคนละร้อย
เออแล้วถ้าเหลือเราค่อย
ไปซื้อของขวัญ
อะไร
ไม่เหลือไปซื้อใช่ไหม
ก็โอเค ก็เก็บไปก็ได้
คนอื่นเหรอครับโอเคไหม
คนอื่นโอเคไหมคะคนละร้อย
โอเคอ่ะโอ้ย
ไข่ซาลาเปา
คุณช่วยพากหน่อยครับถ่ายวิดีโอ
ไข่ซาลาเปา
ถ่ายวิดีโอ
อุ้ยมีข้างมีคนแอบกินเนี่ย
สวัสดีก่อนสวัสดีก่อนไหมครับ
อ่ะมา
นี่มาอีกแล้วสองคู่นี้
เราคู่กัน
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์
ไข่ยังเนี่ย จัดน้ำจิ้มเข้ามา
อันนี้เขาเรียกต้มยำน้ำใสป่ะ
ใช่ ให้พวกเรารีบเลย
กำลังกรุ่นเลยพี่สั่ง
กำลังโปรยลูกโปรยลูก
หิว
เดี๋ยว
พี่สั่งว่าขอถ่ายข้าวก่อนพวกเธอสองคนน่ะรอไป
ตอนนี้กินก่อนนะ
เออขอกินก่อนนะเรา
สองคนนี้ทำหน้าที่ต่อนะเมื่อคืนนี้
ค่ะ
จากรีสอร์ทเมื่อคืนเราได้พามา
ใช่ ค่ะสวัสดีค่ะมื้อเช้าที่กาญจนบุรีของเรานะคะมื้อนี้เป็นเขาเรียกว่าไข่ซาลาเปานะคะหน้าตาเป็นอย่างนี้เลย
ให้คุณทำหน้าที่ไปนะครับ
แล้วก็มื้อนี้มื้อแรกของเรา
จะ
เป็น
วางกล้องไว้เลย
ต้มยำปลาคัง ผัดคะน้าหมูกรอบนะคะแล้วก็ไข่ซาลาเปาค่ะก็ตอนนี้ก็ขออนุญาตทานก่อนนะคะ
ที่ร้านอะไรคะที่ร้าน
เนือง
เรือน
เนือง
เนืองหน้าชื่อร้านอยู่ตรงนั้น
อยู่ไซโยกนะครับ
อ๋อไม่ใช่หรอกเขาคือเอาไข่นี่แหละคนกับหมูสับแล้วก็ทำปั้นให้มันเป็นก้อน
คนให้มันสุกแล้วก็ค่อยๆตบ
แต่เข้าใจว่าโหน่า
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็พาคณะทัวร์เรามาถึงปากทางเข้าถ้ำกระแสแล้วทางด้านขวามือนี่เป็นสถานีรถไฟถ้ำกระแสนะคะส่วน ทางไปถ้ำเราก็จะต้องเดินผ่านไปทางนี้นะคะอีกสักประมาณ2 กิโลเมตร อย่าไป
เขาบอกข้ามฝั่งนั้นเป็นพม่า
ไปทางไหนเนี่ย
นี่เดี๋ยวไป
เดินตามร้านไปมั้ง
เลาะทางรถไฟ
ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ
ถ้ำกระแส
เชิญตามมาทางนี้เลย
เขาไม่มีลูกศรชี้เหรอ
อันนี้มันสถานีรถไฟพี่ตู้
มันเป็นสถานีรถไฟเลยเหรอ
นี่ไงมันเป็นรางรถไฟ
ค่ะตอนนี้ก็เรากำลังจะเดินไปทางระหว่างทางที่ไปถ้ำกระแสนะคะจะมีร้านค้าสองข้างทางมากมายก็ให้ ลูกทัวร์ทุกท่านช้อปปิ้งได้นะคะ
ฝ่ายสื่อค่ะเรามีฝ่ายสื่อมาด้วย ว้ายเก่งน่ารัก
โคโคเดสกา
แขวน
โอ้ดูฝั่งนี้อยู่ใช่ไหม
ดังว่าลึก
เฮ่ไม่ใช่
ให้มันหันไปทางไหนอะ
เฮ่ไม่ใช่กิ้งก่านะเฮ่มันเป็นอย่างอื่นนะคะ
เฮ่มันเป็นอะไรวรนุชอะ
เออเฮ่มันเป็นวรนุช
เออพี่ยังสงสัยตอนว่าแข่งเรือมันไปอยู่ไหน
อะไรนะ
มันอพยพไปอยู่ไหนกัน
ไม่
โอ้โห
ไปไหว้ในถ้ำกันเถอะก่อน
ที่หนูเลยไม่ได้ภาพสวย
มันเป็นนายแบบที่ดีมากอะมันไม่ยอมหนีเลย
เมื่อวานมีคางคกอยู่เรียกให้ถ่ายก็ไม่จะว่าจะไปเรียกให้ถ่าย
คือมันมืด
ปากไปเข้าถ้ำ
มืดแล้วช่วงเงา
ที่ได้เหมือนกันนี่ผมก็ได้ไปฝากลูก
ลูกระนาดมันยังมี
พี่จะชนหัวมันแล้วพี่หนุ่ม
เอาละ
เดี๋ยวมันก็แบบตื่นเต้นอะไรกัน
นาทีอ่ะ
มาบ่ายโมงครึ่ง ถึงเนี้ยบ่ายโมงครึ่ง
ไปถ่ายในถ้ำกันเดี๋ยวแบตหมด
ใช่
อ๋อนั่นเขา
เปลืองเป็นเขาเรียกว่าเป็นกิ้งก่าเปลืองฟิล์ม
ไป everyone
ไปค่ะ
follow me
นี่เขาเปลี่ยนท่าเขาเอาขาแข้งขึ้นมาแบบว่า
กลัวเปลี่ยนสี